บล็อกเมียผมด้วย เมียตั๊กเข้ามาบล็อกให้ออกไป
มันมันดูตั้งแต่มันดูคนแรกเลย
มาก่อนนะ
ใจเย็นตักแต่
เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้เองครับ ลูกค้า โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอเชิญลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ
คนดูเท่าไหร่แล้วคะ คุณนั่น
เออเหมือนอยู่ในคลับแล้วมีเออมี
ดู ดูรู้สึกแบบว่าคนนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยว เราฉันเต้นได้แบบว่ามันต้องเซ็กซี่หน่อยไหมเออมันต้องเซ็กซี่หน่อยไหมล่ะ
มีฟงมีไฟมี
อ่า มา
ลายมีกระดาษไว้ชอบ
มาแล้วค่ะ เต้นเพิ่มไลค์เต้นเพิ่มยอดดู
อาการ เหมือนเสียแม่งยืนอยู่หน้าเวทีแล้วก็มีน้องๆหนีเที่ยวแม่งแบบหนีพ่อมาเที่ยว
บล็อกเมียผมด้วย เมียตั๊กเข้ามาบล็อกให้ออกไป
มันมันดูตั้งแต่มันดูคนแรกเลย
เออเออเออ
ดูคนแรกเลย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เฮียแหละที่ตอนสาวๆผิวพรรณตาคงสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี ผมก็มาแต่งยืนตามกัน
ใจเย็นใจเย็นขายของมาดู
ความงามพัฒนาเรา แม่โชคดีก็มาที่แห่งเรา
เห็นไหมทุกคน เราเต้นรถแห่อยู่เราก็สามารถทาได้
ทำไปเพื่ออะไรฮะ
ฮะ ทาได้ค่ะพี่นี่ไง
อ๋อทาได้
ทาได้ซึมไวเอาพี่กินเต่าไม่ใช่เรื่องตลกถูกไหมพี่
สุดยอดสุดยอด ไม่ตลกใช่
จริง ๆ พี่ขาเวลาที่เรากินเต่าดำรักแร้ดำอย่างเงี้ยเราสามารถใส่เสื้อผ้าปกปิดได้ แต่กลิ่นสมมติว่าหนูเป็นคนเปรี้ยวเปรี้ยวกินเปรี้ยวมากหนูอย่างเงี้ยรบกวนพี่ไหมคะ
รบกวน
เห็นไหมคะพอกินเต่าเปรี้ยวกินเต่าแรงมันก็ไปรบกวนคนข้างๆเพราะฉะนั้นเรารับผิดชอบตัวเองนะทุกคน เรารับผิดชอบตัวเองเราดูแลตัวเองด้วยการดูแลตัวเองด้วยการทาจักรแร้ทาง่ามขาได้เลยนะคะตัวนี้